โอเคก็น่าจะอะไรนะ จุดไฟอะ จุดไฟให้กับ เตาผิง โอเค อ้าว เหมือนว่าซันต้าจะอยู่ในนั้น ก็ ขอโทษทีละกัน ย่างสด โอเค น่าจะสร้างสะพานใช่ไหม ไป สร้างสะพาน ไม่หรอก น่าจะโดดป่ะ น่าจะโดดนะ โอเค โอเค ซักผ้า ให้สร้างแบบ ประตู อะไรเขาเรียกว่าอะไร ประตูอะไร หรือฝาปิดอะไรสักอย่างหรือเปล่า ลองดูสิ อ้าว โอเค RIP เจ้าแมว ฮะ ทำอะไร เพิ่มลูกโป่งหรือเปล่า ไหนลองดูสิ วาดลูกโป่ง หนึ่งลูก โอเค สังเกตเห็นละ เจย เพิ่มไปแค่หนึ่งลูกก็ลอยได้แล้ว โอเค เชี่ย นี่มันการแกล้งช้าง โอเค ก็จะวาดห่วง ให้วาดตะข่าย น่าจะเป็น ตะข่าย โอเค ก็วาดตะข่าย อ้าว โอเค โอเค ทำไมต้องมีตะข่าย ไม่รู้สิ อันนี้น่าจะเป็นวาด ไข่มุก โอเค โอเค วาดสามเหลี่ยมได้ไข่มุก โอเค ซันต้า น่าจะแบกถุง ของขวัญ โอเค เหมือนว่าจะไม่ใช่ของขวัญแต่เป็นเจ้า กวางเรนเดียร์ โอเค ก็เป็นนาฬิกาสีทอง ก็น่าจะเพิ่ม มันเป็นนาฬิกาดิจิตอลหรือ นาฬิกาปกติทั่วไป น่าจะ ไม่รู้สิ งั้นก็ลอง วาดดูแล้วกัน โอเค เป็นนาฬิกาดิจิตอล 0000 โอเค เที่ยงคืน ทำอะไรอ่ะ วาดจมูกให้ยุง น่าจะ เรียบร้อย กินเลือดผ่านจมูก โอเค ดูท้องมันเลือด เต็มท้องเลย โอเค ก็มีผู้หญิง ยังไงล่ะ รัดเข็มขัดให้เธอ หรือเปล่า ยังไง อ้าว ยังไงกันล่ะ ไอ้ที่คาดผมไม่ใช่ใส่หน้ากาก มันต้องไปใส่นี่ดิ ไม่ใช่อะอะไรวะ เหี้ยยาก จับไว้ เอามือขึ้น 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 ใส่หมวกกันน็อก ใส่อะไรสักอย่าง ไม่อะไรอ่ะ ไม่มีคำใบ้ไหนเหรอ ก็ไม่รู้กัน โอเค ผมยอมแพ้แล้ว ต้อง ดูโฆษณา ยังไงกันวะ หรือยังไม่ยอมแพ้ดี ก็ไม่น่าจะใช่ ดูโฆษณาดีกว่า เปิดเน็ต เปิดเน็ต โอเค ก็รอโฆษณามันโหลด โอเค ก็หลังจากที่ผมได้ทำการดูโฆษณาแล้วก็ ไปดูกันเลย อ๋อไอสัตว์ ผมทำอันใหญ่เกินไอ้เหี้ยเอ้ย โอเคก็ มีสาวกำลังอาบน้ำอยู่แล้วทำไงล่ะ เอาฟองออกหรือ ผ้าขนหนู อ๋อ กำจัดฟอง โอเคเราจะมาทำการ ฟื้นฟู ไอติมกันโอเคมันคือ การย้อนเวลาใช่ไหม ย้อนเวลาเฉพาะส่วน เหมือนกับอะไรในเรื่อง ด็อกเตอร์สเตนป่ะที่มันใช้เชี่ยอะไรวะเขียวๆนะย้อนเวลา โอเคนี่ไงเรียบร้อยกินได้ไม่จำกัด โอเคนี่น่าจะวาด เชียร์โฆษณามาอีกละ เรียกอะไรล่ะเอาผ้าขนหนูเลย เนี่ยมันล็อก เลือกผ้าขนหนูไม่ได้ต้องเลือกไม้ โอเคมีกากบาทโอเคเราก็ปาดอันนี้น่าจะเป็นวาดเชือก บนหรือล่างล่ะโอเคผมจะเลือก ด้านบนก่อนแล้วกัน โอเคด้านล่าง โอเคกลับมาฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่ง ได้เวลาต่อแขน โอเค กลับมาโดนกินต่อ โอเคแทงสนุก น่าจะให้เราเพิ่มรูใช่ไหมรู จะได้ มีที่ให้ บอลมันลงไป อ้าวอะไรวะ อ๋อวงกลมอีก โอเคได้อยู่ โฆษณาใหม่ละ ลิง โอเคยังไง อ๋อให้เราตัดพิซซ่า เอาแค่นี้ก็พอไม่ได้ละ แค่นี้ละไม่ได้ ตรงกลางโอเคกลายเป็น1 2 3 4 5 6โอเค6ชิ้น โอเคเอารถไปจอดใช่ไหมโอเค ไปดิ โอเค <coughs> โอเค SOS ไม่เป็น SSS อ้าว เฮ้ย โอเค นักบินอวกาศกำลังใกล้ตาย ต้องช่วย เป็นการอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร เป็น หน้ากากอะไรอะไรแก้วอะไรสักอย่างอะไม่รู้จัก ไม่รู้ว่าเรียกอะไร เอาไปสี่เหลี่ยม วงกลมหันปักเอก ไม่ได้เหรอ โอเคได้แล้ว โอเค ผมว่าตายตั้งนานละ โอเคหมา แล้วยังไง หมากำลัง น้ำลายเหย แล้วไง เอาน้ำลายออกหรืออะไรสักอย่าง โอเคแล้วไงล่ะ มีหางไหม ไม่มี มีมือป่ะ หูตั้งขึ้น ไม่ใช่ อะไร เอาฟัน วาดฟัน เขี่ยเจอของใหญ่แล้ว อะไร วาด สายปอกคอไม่ได้ ยังไงวะ เขี่ยยอมแพ้กันโอเคงั้นขอดูโฆษณา โอเค หลังจากที่ผมได้ดูโฆษณาจบแล้วก็มาดูกันมันคืออะไร โอ้ยสัตว์เอ้ยกระดูก ไอ้ เย้ย โอเคก็มีใครกำลังแอบอยู่ในตู้เสื้อผ้าทำไงล่ะ เอาค้อนบ้องเลยไหม บ้องคือบ้องคือตายตายไม่ได้ อย่าบอกว่าเราต้องช่วยคน แอบอยู่ น่าจะ NTR โอเค ก็ช่วยเขาเถอะ เรียบร้อย หายไปในพริบตาแม่งยังกะ เหมือนกับ GTA ที่เราตำรวจกำลังไล่ตามแล้วก็ขับรถเข้าไปใน อะไรที่มันเป็นอู่ปะอู่พ่นสีรถ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปิ๊บ โอเค ดาวหาย แค่นั้นแหละ เหมือนกันเลย โอเค ก็เป็น อุ้มตีนใช่ไหมอุ้มตีนอะไร อุ้มตีนหมา อุ้มตีนแมว อะไรสักอย่าง ทำไงล่ะ วาดใช่ไหมโอเค ก็เป็นอุ้มตีนหมี หมีขาวหมีโคโลก โอเค นี่ easy เดี๋ยวเขาปิดเน็ตก่อน โอเค เรียบร้อย ได้สีเขียวมา จุดเทียน ชื่ออะไรวะ เชี่ยเกือบแล้วแล้วก็มี เดคูราโผล่มาทำไม เกียร์โฆษณามาอีกแล้ว โอเค อันนี้จะเป็นวาดพิซซ่า มีเห็ด มีอะไร ไส้กรอก กับผัก แล้วก็อะไรสักอย่าง เรียบร้อย ถุงมือขาด โอเคก็ มา ต่อถุงมือ เรียบร้อย น่าจะวาดระฆังไหม ไอตัวที่มันเป็นกลมๆ เรียบร้อย ปุ่ม โอเคก็ติดกระจกเข้าไป อ้าว น่าจะเป็นหมาที่มันอยู่ ที่มันอยู่ตรงอะไรวะ มันเป็น รถที่มันต่อพ่วงไงแล้วก็ให้หมานั่งไง โอเค ก็เป็นเชียร์ลีดเดอร์กำลังเศร้า ก็เลยจะเพิ่มไอ้อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ไง ไอ้กลมๆเหลืองๆนี่แหละ โอเค กลับมา happy อะไร น่าจะติดธง โอเค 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 ก็ พอแค่นี้แหละ bye 15 นาที